ยินดีต้อนรับเข้าสู่แคนดี้ตองแปดนะฮะ แคนดี้แปดแปดแปดวันนี้อยู่ที่สล็อตค่าย พี จี ภาพสวยแตกง่ายเหมือนเดิม เรามาดูกันว่าเกมนี้เราจะแตกเท่าไหร่ เคยเล่นกันหรือยัง ถ้ายังไม่เคยก็คลิกลิงก์ด้านล่างใต้ YouTube มาเลยนะฮะ ตารางการจ่ายมันนี่ ดูคร่าวๆเอาพอปั๊บ bet เลย ตอนนี้เซียนเหลือเกิน อยากเสียตังค์ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแคนดี้ตองแปดด้วยนะฮะ แคนดี้แปดแปดแปด ถ้าใครคลิกลิงก์ด้านล่างหยุดใต้ YouTube มาสมัครกับเรานะ บอกเลยไม่มีผิดหวัง เพราะทางเรามีกิจกรรมดีๆ และอื่นๆอีกเพียบเลยมากมายสัสๆเลย เฮ้ย ไม่ใช่ขอโทษครับ มากมายสุดๆเลย คลิกมาเลยนะฮะ ด้านล่างใต้ YouTube สมัครก่อนรวยก่อน แค่นั้นแหละ มาฮะตองเอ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 ไป scatter มาอีกแล้ว ไม่มา มาไหม ไม่มาปัดโถเอ้ย ไม่มาไม่เป็นไร อาจจะมีโบนัสแจ็คพอตแตกก็ได้ โอ้โห เอมาอีกแล้ว สองร้อยแปดสิบแปด scatter มาป้วนเปี้ยนบ่อยเหลือเกิน น้ำเต้าปูปลา ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้เอ เป็นไงรูปบวกพอดีเลย เย็ดแค่สิบสองบาท อืม มาเฮ้อะโบนัส โบนัสไม่มาก็ free spin มาก็ยังดี เอา ดูซิเกมนี้จะแตกง่ายไหม scatter มาไหมสองตัว มาก็ไม่ติดกัน สี่สิบแปดบาท ไปดูกัน scatter หนึ่งตัวไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย โธ่เอ้ย เฮ้ย วายสองตัวร้อยแปดสิบหกบาท ก็ยังดี มาฮะ เอ มาอีกแล้ว big win เลย เป็นไง โอ้โห เป็นไงสุดยอดแม่ เก้าร้อยหกสิบบาท ฝากไว้ด้วยนะฮะ เกมนี้อยู่ค่าย พี จี เลย ฝากไว้ด้วย ฝากไว้ด้วย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแคนดี้ตองแปดด้วยนะฮะ